ลานินวิกรมสิงเหตัดสินใจที่จะไม่ขยายเวลามาตรการฉุกเฉิน
งามงามเนาะ green oak
โดยให้เหตุผลว่าสถานการณ์ในประเทศเริ่มมั่นคงแล้ว
นี่ก็งามเดี๋ยวนี้เราไปทำสลัดกินกัน ทำไม่นั่นน่ะทำแซนด์วิชกิน
ทหารจากหน่วยฉุกเฉินของกองทัพสเปนเร่งดับไฟป่าหลายจุดในแคว้นวาเลนเซียทางตะวันออกเฉียงใต้
เนาะ แค่นี้ก็พอละ เนาะมะเขือเทศก็งามแล้วเห็นไหม
ที่ 17 สิงหาคม 11 นาฬิกาถึง 11นาฬิกา30 นาทีทาง
แดงแล้ว
TNN ช่อง 16
เดี๋ยวเราเก็บลูกแดงๆเนี่ย ทำ แซนด์วิชกินกันเนาะ
ยกระดับบริการด้านสาธารณสุขด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลกับ True Health
เก็บเฉพาะลูกแดงๆไป เยอะไปหมดเลยเนี่ยดูดิเนี่ย
แพลตฟอร์มเพื่อสุขภาพที่ดีกว่าของคนไทย
ไปเดี๋ยวเราไปทำแซนด์วิชกินกัน
ผนึกกำลังพันธมิตรพร้อมขยายบริ
เอาเราเนี่ย green oak ไปเก็บมามะเขือเทศเก็บมาได้แค่นี้พอไข่ใบหนึ่ง มัสตาร์ดแล้วก็มายองเนสเนาะแล้วก็ขนมปัง มันลดราคานะดูดิเห็นไหมเราซื้อ ปกติเรากินอันนี้แต่วันนี้มันลดราคาดูดีใจมากเลย แต่มันยังไม่หมดอายุนะ นี่ค่ะ เราจี่ขนมปังก่อนเนาะ จี่ขนมปังหน่อย จี่ให้มันร้อนๆกรอบๆหน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทา มายองเนส กับ มัสตาร์ดกัน เราทาด้วยมายองเนสแล้วก็นี่เนาะมายองเนส กับ ไอ้ด้านนี้ทาด้วยมัสตาร์ดอันนี้เนาะทาเรียบร้อยละ นี้เราก็เอา ผักมาใส่ ไปเลย ไม่ต้องเกรงใจเพราะเราปลูกเองผักปลอดสารพิษเนาะผักปลอดสารพิษ เราปลูกเอง เราไม่ต้องกลัว มะเขือเทศเหลือน้อยหน่อยเพราะว่าเก็บกินเปล่าๆเรียบเลย มะเขือเทศมันหวานมากเลยนะ <laughs> จริงมะเขือเทศราชินีหรือไงก็ไม่รู้เราปลูกมาเนี่ย มันหวานมากเลยอ่ะ เด็ดจากต้นกินเลยลูกเล็กๆอ่ะ เหลือแค่นี้ละ เนาะ อันนี้เราก็ นี่ มันต้องมีไข่ด้วยเนาะ พระเอกต้องมีไข่บำรุง เราต้องบำรุงด้วยไข่ เนาะ แล้วเราก็โรยด้วยพริกไทย พริกไทยหน่อยนึง ขาดกันไม่ได้เลยพริกไทยนี่เนาะ มันต้องโรยหน่อย มันจะทำให้รสชาติเข้มข้นขึ้น เนาะ แล้วเราก็ โรยด้วยงา นี่เนาะ เราก็เลยได้งา คั่วหน่อย มากน้อยตามชอบนะคะมากน้อยตามชอบ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาประกบกันละ เนาะ ประกบกันเลยนี่ นิ่งนองแค่นี้ แค่นี้ค่ะนี่ ได้แล้วเห็นไหมคะ ได้ แซนด์วิชน่าทานแล้วหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเราชงกาแฟด้วยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราชงกาแฟด้วยนะ เนาะมีขนมปังไม่มีกาแฟมันกระไรอยู่ หน่อยนึง เนาะ ชงกาแฟกิน ช้อนดีหมอห้ามนะ <laughs> แต่เอาหน่อยนึง ของช้อน มันเป็นช้อนชาเล็กๆอ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วยี่ห้อนี้มันจะไม่แรงมากไง ฉะนั้นกินได้ แพทย์หญิงสั่งบอกว่ากินได้แต่ นาแพทย์จริงๆบอกไม่ให้กิน แต่เราจะกินอ่ะ แล้วก็ขอ คุณหมอแล้วแหละ คุณหมอว่าเออได้นะแต่วันนึงก็อย่าเกินหนึ่งแก้ว เพราะมันเป็นสิ่งเสพติดอย่างเดียวที่เราติดนะ อย่างอื่นเราไม่เคยติดเลยเราติดไม่เป็น เพราะมันไม่อร่อย แต่เรากินกาแฟได้อย่างเดียวเพราะมันอร่อยนี่ได้แล้วค่ะ อาหารเช้า อันนี้น่าทานมากเลย คลุกกับกาแฟดำเนาะ เมื่อวานนี้นั่งจัดสวน ฝนตกเลย <laughs> เอาออกไปตากแดดอยู่มุมนู้นเยอะเลย เห็นไหมมันงามงามเนี่ยดูสิ งามมากเลยเนี่ยมะลิก็งามแล้ว อันนี้ก็จะกินได้อีกแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวผัด เดี๋ยวบ่ายๆนี้ทำ ผัดก๋วยเตี๋ยวกินอีก เห็นไหมมะเขือเทศมันงาม มีหลายต้นเลยข้างนอกน่ะเอาออกไปตากแดดอยู่ข้างนอกระเบียงนอกเยอะ